สวัสดีในตอนเย็นๆค่ะ ของวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด ทุกคน ค่ำคืนนี้ปิ่นจะพาทุกคนมาที่นี่ค่ะ มุมอร่อยของเจ๊น้อยป่าหล่ายนั่นเอง พิกัดของร้านก็คือเข้ามาในซอยป่าหล่ายจังหวัดภูเก็ตค่ะ เข้ามาเรื่อยๆ พอถึงซอยมูดงอะค่ะ เลี้ยวซ้ายมาเลย เลี้ยวซ้ายปุ๊บก็จะเจอเลยค่ะ ทุกคนหาง่ายมากๆ เจ๊น้อยป่าหล่าย เจ๊น้อยเด็ดจริงๆค่ะ ทุกคน แล้วก็ประทับใจแรกเลยนะคะ ของร้านนี้คือร้านสะอาดสะอ้านมากๆค่ะ ทุกคนดูดิ สะอาดมาก แล้วก็โต๊ะอะค่ะ ทุกคนปิ่นชอบมากเลยนะ เป็นไม้ค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีเยี่ยมเลย ตอนนี้เวลาประมาณเกือบจะหนึ่งทุ่มนะคะ ทุกคนดูดิ บรรยากาศสะอาดสะอ้านค่ะ แล้วที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาเปิดเพลงแบบบรรเลงแบบ โอ้โฮ เคลิ้มกล่อมใจ เสียงไม่ได้แบบว่าดังมาก แต่ว่าเสียงเป็นเสียงบรรเลงค่ะ กอบกับบรรยากาศวันนี้ฝนตก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนดูดิ โต๊ะน่านั่งทุกตัวเลยทุกคน โอ้โฮ บรรยากาศเยี่ยมมาก แล้วเจ๊น้อยป่าหล่ายเขาขายอะไรอะคะทุกคน เดี๋ยวปิ่นจะพาไปดูเมนูทุกอย่างของที่นี่เลยนะคะ เผื่อเป็นหนึ่งในการตัดสินใจว่าทุกคนจะตามรอยปิ่นใช่ไหม ก็จะดูไว้ก่อนค่ะว่าที่นี่เขาขายอะไร แล้วปิ่นจะบอกว่าทุกคนบรรยากาศแบบ อื้อหือ ปิ่นพยายามจะถ่ายไม่ให้ติดลูกค้านะคะ เพื่อความเป็นส่วนตัวเนี่ยค่ะ ก็เลยจะดูว่าร้านโล่งๆหน่อยแล้วทีเด็ดทุกคน ทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งที่ปิ่นอยากจะนำเสนอทุกคน ห้องน้ำ ห้องน้ำสะอาดมากๆทุกคน อุ้ย perfect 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 มากเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก แล้วก็เพลงนี่แบบว่าเคลิ้มนะ ปิ่นแบบ อื้อหือ ดื่มด่ำ แล้วก็ร่ำสุราดื่มเบียร์ โอ้โห ฟินมากๆ โอเคค่ะ เรามาดูเมนูของที่ร้านกัน เผื่อใครอยากตามรอยนะ จะได้รู้ว่าที่นี่ขายอะไรที่ปิ่นบอกว่าเด็ดเด็ดอะค่ะ ทุกคนนี่ไง แซ่บๆของเราก็คือส้มตำ ซีฟู้ดก็มีนะคะทุกคน ปิ่นจะบอกว่าหน้าตาดีทุกสิ่งอย่างเลย แล้วก็ราคาย่อมเยา ทุกคนดูดิ เมนูมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็แสดงราคาชัดเจนเลย นี่ไม่ได้มีการปกปิดราคาใดๆทั้งสิ้นเลยนะ ทุกคนดูค่ะ ซีฟู้ดเยอะแยะ กุ้งปลานี่แบบ อื้อหือ สดๆอะทุกคน สุดยอด สุดยอด ทุกคนดูดิ ดูรายการอาหารเขายำเขาน่ากินมากๆเลย แล้วก็มีต้มยำ มีแกงคั่วไก่ ต้มยำปลากระพงน้ำข้น มีหมดเลยเห็นไหมทุกคน อื้อหือ อย่างน้อยก็ต้องต้มยำกุ้ง คะน้าผัดน้ำมันหอย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนดูดิ ดูราคาอาหารเขาดูรวมๆแล้วบรรยากาศร้านเสียงเพลงที่บรรเล ง แล้วก็ความสะอาดสะอ้านของร้าน แล้วก็อาหารที่หลากหลายของเจ๊น้อยป่าหล่ายค่ะ ไม่ได้มาครั้งเดียวอย่างแน่นอนเลยทุกคน ปิ่นน่าจะหาโอกาสมาเรื่อยๆอะค่ะ เดี๋ยวนะ ยังไม่ได้โชว์ใช่ไหมว่าวันนี้เราสั่งอาหารอะไรอะค่ะ ปิ่นจะบอกว่าวันนี้จะเน้นกับแกล้มเป็นหลักนะคะ ไม่ได้มาทานอาหารชุดใหญ่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันดึกแล้ว แล้วก็เน้นมาดื่มเบียร์กันมากกว่าค่ะทุกคน อันนี้คือเครื่องดื่มของที่ร้านมีนะคะ แล้วปิ่นจะบอกอีกว่าวันนี้ปิ่นมากับคุณป้าสองคนค่ะ รวมกับปิ่นเป็นสามคนด้วยกัน นี่ทุกคนอาหารมาแล้วค่ะ นี่คือคุณป้าทานได้นะคะ ไม่เผ็ดค่ะ ทุกคนดูหน้าตาดีไหม อือหือ แต่อันนี้ของปิ่นค่ะ ข้าวเหนียว ไม่มีใครกินด้วยนะ ปิ่นกินคนเดียว ปิ่นจะบอกว่าอร่อยทุกอย่างทุกคน แล้วก็อาหารหน้าตาดีมากๆ การจัดจานการอะไรอะทุกคนดูดิ เจ๊น้อยดูดิ อร่อยทุกอย่าง เจ๊น้อยจำได้ไหมว่าจานไหนเป็นอะไรอะค่ะ อร่อยสุดๆ ปิ่นบอกแล้วเกลี้ยงเลย ไม่เหลือทุกคนมาเช็คบิล แล้วก็เดี๋ยวเจอกันค่ะ เดี๋ยวจะหาเวลามาอีกนะทุกคน ราคาก็น่ารักค่ะ ราคาเป็นมิตรมากๆ ไม่ได้แพงเหมือนร้านอาหารดังๆทั่วไปของภูเก็ตนะ โอเค บ๊ายบายค่ะ